ก็สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมาพบกับเพื่อนๆนะครับ ผมชื่อชาบู เป็นปลาแรด เผือกตาแดงนะครับดูตาตาสีแดงไง ตัวใหญ่มากๆเลย เพื่อนๆที่เข้ามาชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อน ให้ผมด้วยนะครับ ผมเป็นปลาแรดเผือกนะครับตาแดง ตัวใหญ่มากเลย ตัวโคตรใหญ่เลย ตู้ก็จะเล็กไปแล้วครับ ชาบูนะครับตอนนี้หัวกำลังเริ่ม มีโหนกขึ้นมาแล้ว ปากก็ใหญ่ กินก็เก่ง โอ้ยังไม่มีเพื่อนๆเข้ามาชมเลยนะครับ โอ้อย่างนี้ก็น้อยใจแย่เลยสิครับ เพื่อนๆไปไหนกันหมด สงสัยจะยังไม่ตื่น มันยังเช้าอยู่เนาะ อากาศฟ้าครึ้มๆแบบนี้ นอนหลับกันยังไม่ตื่น ฟ้าก็ครึ้มๆนะ ฝนกำลังจะตก ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลย ดูสิครับ กินมือพ่อได้เลยนะเนี่ย ปากมันใหญ่มากเลย ดูปากสิดูปากสิ ใหญ่ไหมล่ะ วันนี้เรามาใกล้ชิดกับชาบู ปลาแรดเผือกตาแดง บางท่านยังไม่เคยเห็นนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ปากใหญ่ ตัวสีเผือก ปลาแรดเขาเรียกปลาแรดเผือกตาแดง กินเก่งมากๆเลย เพราะตัวใหญ่มาก เจ้าชาบู วันไหนขออาหารนะหิวมากๆก็จะกระแทกตู้ดังบึ้มบึ้ม โอ้ย หวาดเสียวนะ หัวตู้จะแตก ไปละวันนี้พอแค่นี้ก็พอนะชาบูนะ ไม่มีใครเข้ามาชมเราเลย โอ้ อย่างนี้ก็ว้าวุ่นเลยทีลำบากเลย ไปนะ bye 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 bye